สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ คลิปนี้อยู่ที่เทศบาลเมืองสุรินทร์เช่นเคยครับ กับทีมงานของพวกเราครับช่วงเช้าเนาะ มาขายของก็อยากให้ดูบรรยากาศร้านครับ เรามาดูบรรยากาศร้านของพวกเราครับ กับทีมงานของเราช่วงเช้า เอ็ม ไม่ใช่มันเย็นไม่ถึงหมดเลยยังเคลียร์ตรงนั้นออกเลย ไอ้ข้างล่างมันตัวมันเสียไหมเสียไหมล่ะ เคลียร์ตรงนี้พัดลมเลยนะ พัดลมพยายามบอกน้องไม่ต้องอาศัย นี่ตรงเนี้ยตรงติดพัดลมเนี่ย ถ้าติดพัดลมมาก นั่นแหละ เคลียร์ออกให้มาอยู่ฝั่งเนี้ย เออให้มันกระจายให้ได้ นี่ฮะ ช่วยขายของไป ลูกค้าแล้ว นี่ครับกับหน้าร้านช่วงเช้าของเรากับกับทีมงานของพวกเราที่อยู่ฝั่งตลาดสดครับ วันนี้ก็ได้มาอัปเดตหน้างานเราเหมือนเคยครับเนาะ กับงาน ขายอยู่ที่เมืองสุรินทร์ครับ กับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับช่วงเช้า ว้าสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ป๋าครับผู้มากบารมีครับ อันนี้อยู่มาสุรินทร์เป็นยี่สิบปีแล้วสามสิบปีแล้วเนาะสี่สิบปีเนาะ
สี่สิบปีละมั้ง
สี่สิบปีครับที่มาตลาดสุรินทร์ทุกวันครับอันนี้คือป๋าผู้มากบารมีครับ อันนี้เอาจริงๆนี่มีเงินเก็บเป็นสิบล้านครับ
ถ้าถ้าพูด
<laughs> ซื้อที่ทีละสี่ห้าล้านด้วยเงินสดครับนี่ไม่ธรรมดาครับ
โฆษณาไป
มีซื้อที่ทีละสิบสี่ล้านห้าล้านนี่ซื้อด้วยเงินสดเลยครับผม คนรวยจริงเขาไม่พูดมากครับนี่ดูดูดูการถ่อมเนื้อถ่อมตัวของท่านครับ
ไปแล้วโฆษณาเยอะ
<laughs> อันนี้ป๋าอยู่บ้านระไซเนาะ ใช่ไหม
บ้านตะเสือ
นั่นแหละใกล้ๆบ้านระไซที่แหล่งท่องเที่ยวของพวกเราใช่ไหมครับ
นั่นแหละบ้านไร่นั่นแหละ
นั่นแหละบ้านระไซนี่ฮะว่าจะไปเยี่ยมท่านก็ไม่ค่อยได้ไปท่านมาทุกวันครับ อายุเจ็ดสิบแล้วครับเตะปี๊บยังดังอยู่ครับเนาะเห็นไหมครับที่เดินกระเพกกระเพกเตะปี๊บครับที่มันปวดขา
ไปไปไป
<laughs>
เนี่ย
อะไรตัวนี่หมดหรือยัง
ก็วันนี้ เหลืออยู่สองลูกครับ
อันนี้ผู้ชายขายมะพร้าวครับ
ขายน้ำดิ
ขายน้ำ ถึงว่าฟิตตลอดกาลให้ดูฮะตัวเล็กครับซอยทีครับ <laughs> อะไรถามอะไร ไหน บอกโอ้ขอบคุณมากครับป๋า ก็นี่ฮะมีแต่ทีมทีมงานพวกเราครับทีมงานตลาดสดครับ พ่อค้าแม่ขายในตลาดสดแล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อนะช่วงนี้ก็ บรรยากาศก็เริ่มสายนิดนึงก็ ตลาดจะเริ่มวายเนาะ สินค้าพวกเราก็ยังคงเดิมครับมีไข่มีหมูมีข้าวสารครับเนาะหน้าร้านพวกเราก็ไม่มีอะไรมากมายก็มีเท่าที่เห็นนี่ครับ ให้ดูกัน ซ้ำๆครับเนาะ อยากอัปเดต สินค้าวันนี้ครับผมเนาะก็อย่างเนี่ยฮะราคาลงอีกแล้วครับท่านโอ้โห จะถูกไปถึงไหนครับโครงเต็มครับ ที พี ครับ ยกถุงร้อยสี่สิบบาทครับ เป็นไปได้ไงครับมาถึงจุดนี้ได้ไงเนาะครับแล้วก็โครงเต็มไทยเบสครับ สหฟาร์มครับนี่ฮะ เหลือร้อยยี่สิบบาทต่อถุง ไม่น่าเป็นไปได้ครับแต่เป็นไปแล้วครับสำหรับร้านคณินทร์ฟู้ดสาขาสุรินทร์ครับ โดย ซี พี เอฟ ครับเนาะคณินทร์ฟู้ดครับ ซี พี ครับจัดจำหน่ายฮะนี่ฮะว่าไปตัวติดตัวแดนเนาะ ซี พี ท่านก็มาช่วยเหลือเรื่องสินค้าแล้วก็เปิดในนามของ ซี พี เอฟ ครับ ตู้หมูชุมชนครับ ซี พี ครับเนาะ ร้านเราก็ตกแต่งยังไม่เสร็จครับฮะ ทาเองเออเองครับนี่ฮะไม่ไม่จบสักทีครับเพราะว่าเราก็ ใช้ช่างเราเองเนาะช่างที่ขายของเนี่ยนะครับ ทาเองนะฮะ ฝั่งนู้นก็นี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศของพวกเราช่วงเช้าๆครับเนาะ นี่ สินค้าที่จัดโปรโมชั่นก็ยังมีเหมือนเดิมฮะ อกไก่ครับผมอกไก่อกแท้ครับไม่ใช่อกศัลยกรรมนะฮะเป็นอกแท้ๆเลย ไม่ได้ มีซิลิโคนปนนะฮะอกเนี้ย กิโลละห้าสิบแปดบาทครับอกใหญ่ครับซ้ายก็ห้าสิบแปดขวาก็ห้าสิบแปดครับ ไม่ใช่ไซส์นะครับเป็นราคาครับผมเนาะ นี่ฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาก็คือนอสอครับน่องติดสะโพกครับ เป็นน่องที่ ยกไหวไหมพี่นะให้พี่ตุ้มไปสวนพี่ตุ้ม ยกของหน่อยนะแล้วแป๊บนึง เดี๋ยวไปส่งให้หน่อย นอสอครับหรือว่าน่องติดสะโพกครับของเรามีน่องเล็กน่องใหญ่ ถ้าเลือกคนซ้ายก็น่องใหญ่ เลือกน่องขวาก็น่องเล็กครับเลือกคนขวาน่องเล็กครับ ดูที่ไซส์ครับชอบไซส์ไหนก็บอกเอาครับเนาะ แล้วก็มาเลื่อนช่วงโปรโมชั่นสุดท้ายก็คือ ปีกปลายครับ ปีกปลายของ ซี พี ครับผมเนาะทำราคาโปรมาให้เราครับ ไม่เคยมีครับปีกปลายราคานี้แต่ก่อนเราขายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาท แต่วันนี้ฮะรู้ไหมฮะราคาลงมาที่รูดทำโปรโมชั่นช่วงใกล้จะโดนตา ร้านคณินทร์ฟู้ดโดย ซี พี ก็จัดไปครับ เก้าสิบห้าบาทต่อกิโล โอ้โหฮะ อะไรจะถูกขนาดนั้นนะนี่ฮะน้องๆยิ้มครับยิ้มในแมสครับ จริงๆน้องๆทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสครับแต่อยู่ภายใต้แมสก็เลยไม่เห็นฮะโอ้นั่นนอสอใหญ่ไปแล้วครับนั่นนอสออันนี้ว่านอสอใหญ่นอสอซีพีฮะไม่ว่ากันนะผัวเห็นโดนด่าเนี่ยที่นอสอซีพีอะนะ ถ้าน้องคนนี้ก็เป็นนอสอเบทาโกรครับ นอสอเล็ก
ปลายปีกลายหนึ่ง
ปีกปลายหนึ่งกิโลโอ้โหเนี่ยถ่ายลง YouTube ปั๊บมีท่านลูกค้า มาซื้อทันทีเนาะเห็นป้ายครับเราต้องเขียนป้ายให้ท่านเห็น พวกเราก็ต้องอันนี้จัดโปรครับ สวยด้วยครับ เอามาเทด้วยนะอยู่ดูอยู่เป็นตู้เด้อ ให้พอเด้อ นี่ฮะน้องๆอัธยาศัยดีครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับผม แล้วก็สินค้าที่เด่นๆของเราก็คือ หมูบดครับ โอ้ไม่รู้จะขายดีอะไรกันนักกันหนากันนะหมูบดเนาะ ถูกเหลือหลายครับบดแปดสิบบาทครับบดร้อยหนึ่งฮะแล้วก็สะโพกบดอยู่ที่ร้อยสามสิบบาท สะโพกไก่โอ้สะโพกหมูครับไม่ใช่สะโพกคนฮะสะโพกหมูฮะ นี่ฮะ พวกเราก็มา present ร้านเราครับเป็นบางครั้งบางคราวอยากให้เห็นภาพชัดๆว่าพวกเราทำงาน
เอาแบบให้ถึงร้อยหนึ่งเลยได้ไหมครับ
เอาให้ถึงร้อยหนึ่งเลยอ่าใส่ให้ได้ร้อยหนึ่งเลย
หรือทอนไปทำไมแค่ห้าบาท
อ่าดูดูตักออกมาให้ไม่ได้หนึ่งร้อยบาทตรงนี้นะเอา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 อีก ให้มันได้อยู่หนึ่งร้อยเป๊ะอ่าใส่ใส่เออเอาอีกเอาอีกนิดนึงเอาอีกท่อนหนึ่ง อ่าเอาอีกท่อนหนึ่ง เอาใส่ท่อนหนึ่งไม่เป็นไรแถมมาใส่ท่อนหนึ่งเออเลือกเลือกเอา อ่าไม่เป็นไรแถมท่านไปครับนั่นนี่บินเด้อโอ้ยนี่
เงินไปแล้วไม่ต้องมาไม่ต้องอะไรเข้าไปเอง
เงิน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 อ่าเงินไปแล้วอ่ะเขารีบไปครับผมตีบินออกไปเลยเด้อ
อันนี้ลองรู้ลองรู้
ว่าสวยครับผมเนาะนี่ครับลูกค้าเราเขียนป้ายปั๊บก็มาปั๊บครับ กับ ร้านคณินทร์ฟู้ดครับโดย ซี พี ครับผม พวกเราก็เพิ่งจัดร้านกันเนาะ เราก็ว่าสวยครับ อ้าวสแกนหน่อย เดี๋ยวรับสายครับใจสั่งมาฮะมีสายเข้ามารับสายก่อน ฮัลโหลครับผม โอก อกไก่สองกิโล โอเคครับป๋ากิโลละห้าสิบแปดบาทครับสวยๆครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ ครับ อกไก่สองหมูบดห้าเนาะ ครับผมครับผม ของป๋าเก้าเออเออเอาอกไก่สองโลเอาวิ นี่ฮะพนักงานของเราขายระบุนระเวียเลยครับ ต้องเป็นโอเปอเรเตอร์เองครับเนาะรับสายเองครับรับสายเองว่าเดี๋ยวน้องๆยัง ไม่ถนัดครับเราต้องรับสายกันเองช่วยกันครับเนาะ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานของพวกเราครับกับธนินทรฟู้ด สาขาสุรินทร์ครับธนินทรฟู้ดโดย ซี พี นะ อ่ะนำเสนอหน่อย เนี่ยร้านเราก็ใกล้แล้วครับ จะให้ดูภาพมุมไกลๆนะครับว่าร้านเรา ไปถึงไหนแล้วฮะ ที่ตั้งร้านเราอยู่ที่สี่แยกตลาดสดสุรินทร์ครับอ่าอยู่ตรงมุมเลยฮะเนี่ยสวยงามครับเนาะ จัดแต่งโดยสีแดงแป๊ดครับ ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่ร้อนระอุครับวันนี้ช่วงเริ่มหน้าหนาวแล้วยังพอได้เนาะเนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นไข่วางเรียงรายฮะ อันนี้คือมุมสี่แยกตลาดสดสุรินทร์ของพวกเราครับผมเนาะ สุรินทร์ก็เริ่มคึกคักตั้งแต่วันนี้ไปครับเพราะว่าจะถึงเทศกาลโดนตาแล้วนี่ฮะ สินค้าพวกเราได้มาตรฐานครับจากบริษัทที่ได้มาตรฐานครับจึงชื่อเสียงมีชื่อเสียงในเมืองไทยเราเบทาโกรซีพีไทยฟู้ดครับ สหฟาร์มครับ เราขายสินค้าที่มีคุณภาพครับสินค้าไหนที่มีราคาที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาไปได้เราก็จะเอามาขายครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ได้ สินค้าตัวถูกครับเนาะสินค้าถูกครับ เพื่อแม่เขา เพื่อ อ่าแม่คงแม่ค้าเอาไปขายต่อครับได้กำไรครับเนาะแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาซื้อจับจ่ายก็ใช้ไปรับประทานเองก็ได้สินค้าที่สดสะอาดราคาถูกครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราด้วยครับก็ช่วงกลางวันเราก็ตอนช่วงเช้าเราก็อยู่ที่หน้างานสุรินทร์ครับช่วงสายๆพวกเราก็จะเดินทางไปที่ หน้างานของพวกเรารถขุดครับผมเนาะ กับเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผมนี่ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยเนาะ ว่าพวกเราขายหมูก็เข้ามาดูเรื่องการขายหมูนะให้กำลังใจพวกเรา ขอบคุณมากๆนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ นี่ฮะโอ้เสียงน้องๆพูดอะไรไหมครับสับ สับอะไรก็ไม่รู้ฮะเนี่ยเนาะ เมื่อกี้ว่าไปนิดหน่อยถือมีดสับปุ๊ปุ๊ปุ๊นะครับทำใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะอ่าแค่นี้นะครับอันนี้อันนี้ส่งให้ใคร นี่ฮะหมูบดสวยๆของเราครับคนขายก็สวยหมูบดก็สวยฮะเนาะ ให้กำลังใจน้องๆไปครับเนาะ โอเคครับจบครับบ๊ายบาย